หญิงเขามาแล้วนะคะ
อะไรนะครับ
น้องผู้หญิงเขามาแล้วนะคะ ที่คุณบอกว่าถ้าน้องผู้หญิงมาให้ เนี่ยน้อง
อ๋อ อยากเอาเกียร์เหรอ ครับผู้หญิงเขามาแล้ววันนี้ผมไม่รู้เรื่องผมเพิ่งมา
แล้วเรียกผมมาทำไมครับถ้าจะไม่เคลียร์
อ๋อเขาบอกว่าคุณแจ็คกี้จะคุยครับจะคุยไหมคุณจะคุย
ต้นไม้บอกให้เป็นสีแล้ว
แจ็คกี้เก้าเย่แจ็คกี้เก้าฮาฟับแจ็คกี้เก้าเย่เย่แจ็คกี้เก้าเย่เย่แจ็คกี้เก้าฮาฟับ
ผู้หญิงครับเชิญครับจะคุยกับคุณแจ็คกี้ไหมเรื่องที่เกิดขึ้นผู้ชายด้วย ครับเชิญมาคุยเลยครับอันนี้ผมบอกก่อนนะผม ในสถานที่ผมต้องปกป้องแก๊งนะอันนี้คุณต้องเคลียร์ด้วยตัวเองนะครับ
ขอโทษครับพี่ชายหนูขอโทษหนูทำไปเพราะว่า ไม่รู้จริงๆค่ะ
อะไรวะคุณว่ะ
ก็คือหนูเข้ามาเดินเล่นกับน้อง
อ๋อรู้ละ
แล้วก็เห็นปืนมันตกอยู่ก็เลยเก็บ
ปวดหัวเลยเฮียไอ้เฮียนั่นก็พูดไม่รู้เรื่อง อีกคนนึงก็เป็นเด็กอีกโอ้โหเอ้ยชีวิตกูเนาะแต่ละวันไม่เคยปกติ
อยากรู้เหตุการณ์วันนั้น
แม่
เขาจบคุณเหรอพี่
เลิฟแจ็คจ้า
ไม่ใช่หมายถึง ใครให้โทรศัพท์อะไรพวกเนี้ย ใช่
เออนี่แหละ ของแท้แม่
หมายถึงตอนอยู่ในกองเหรอคะ
ของแท้
ใช่ครับ
ไม่มีใครให้
มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
โทรศัพท์อยู่ในตัวหนูอยู่แล้วหนูไม่ได้โดนยึด
นี่แดนนี่เป็นคนบอกว่าออกเองโดยด้วยมือตัวเองนะนี่เขาเป็นคนพูดเองนะว่าเขาไม่ได้เอาโทรศัพท์ออกไปนะ
ถูกครับ
ใช่ครับ
ใครพาหนีครับ
ไม่มีใครพาหนีค่ะ
ผมให้คุณพูดใหม่อีกรอบหนึ่งใครพาหนี แล้วคุณจะรอดสองคนเลยคุณจะไม่โดนอะไรเลยแต่ถ้าคุณโกหกผมไม่ได้คำเดียวเนี่ย คุณตายทั้งสองคนเลย พูดอีกทีหนึ่งครับว่าใครพาหนี
กับอิโซเกกำลังมาเลย
แต่ว่าหนูเป็นคนวิ่งหนีออกมาเองนะคะ แล้ว
ใช่วิลลี่ไหมครับ
หนีครับ
ใช่วิลลี่ไหม ตอบแค่ว่าใช่หรือไม่ใช่ก็พอใช่วิลลี่ไหมครับ ผมสัญญาว่าคุณสองคนจะปลอดภัย แล้วคุณจะโดนเอาลากเข้าหัวออกเลย ใครเป็นคนพาหนีครับ ถ้าไม่อยาก พูดชื่อก็ตอบแค่ว่าใช่หรือไม่ใช่
ไม่มีใครพาหนูหนีครับหนูหนีเราไปดื่ม
หนีด้วยรถอะไรครับ
รถสีดำครับ
ทะเบียนอะไรครับ
หนูจำทะเบียนไม่ได้ นั้นจอดอยู่ตรงร้านเสื้อผ้าหนูก็เลยขับลงมาเองครับ
งั้นทีซีหอยผู้ชายเลยครับ
ถ้ายิงห่อเลยแทงก็แล้ว เราห่อเลย
ว่าจะขอแทงแต่ไม่ทันแล้ว
ห่อศพไปเลย นี่ไหมไม่มีตู้กูยังไม่มาเลย เพราะว่ามีปะ
นี่แป๊บนึงแป๊บนึง
โอเค
อ๋อไม่โดนพี่กับหน่อย
แค่พูดความจริงไงครับแค่นั้นเองแล้วเราก็จบกันเลยเราไม่มีปัญหาอะไรต่อกันเลยแค่นั้นเองครับ
แบกไม่มีแบก
อย่าทำเรื่องเล็กให้มันกลายเป็นเรื่องใหญ่เลยครับเรื่องนี้มันเคลียร์กันได้ครับแค่บอกว่าใครเป็นคนพาหนีแค่นั้นเองก็จบแล้วผมไม่ทำอะไรเขาต่อเลยคนที่ คุณบอกมาเนี่ยว่าใครเป็นคนพาหนี
นั่งงอมเลยไอ้หวัง
ไม่งั้นคุณสองคนก็ติดอยู่ที่นี่3 วันนะครับ ผมจะไม่ให้คุณไปไหนเลย3 วันอยู่ตรงเนี้ย แต่ถ้าคุณรอบนี้ถ้าคุณแบบ คือถ้าคุณยังแบบ ดิดออกกันเนี่ย ผมจะเล่นมาตรการไกลขั้นสูงสุดละ
เพื่อนหนูเจอพี่วินลี่ที่ร้านเสื้อผ้าแต่เขาไม่ได้ขับรถพาหนีเขาทิ้งรถไว้ให้หนูแล้วหนูก็ขับไปเอง หนูไม่อยากทำให้
แล้วไปร้านเสื้อผ้าตรงไหนครับ
ร้านเสื้อผ้าตรง
เอ้ยไม่ต้องตอบก็ได้ครับ เขาไปร้านเสื้อผ้าตรงไหนทากะ
ตรงแถวๆร้านล้างรถพี่ไอ้ตรงแถวๆโรงพยาบาลบ้า
โรงพยาบาลบ้าใช่ไหม
ใช่
แล้วไปยังไงครับวิ่งจากตรงนี้ไปยังไง
ไกลนะ
มึงอยากตายปะมึงทำอย่างเงี้ย
ไปยังไงครับ
ก็คือพี่วิลลี่มารับครับ
มีหลักฐานไหม มีหลักฐานไหมครับมีหลักฐานไหม
ก่อนเหมือนเขาร้องไห้เฮ้ยกูขอ
ไม่มีหลักฐานแต่
หมายถึงว่าเขามารับได้ไงแล้วเขารู้ได้ไงว่าเราอยู่ไหนครับ
ก็คือหนูส่งโลให้เขามานับ
ไม่ต้องนั่งคุกเข่าคุยก็ได้ครับยืนก็ได้ครับไม่เป็นไร ไม่ต้องอะไรขนาดนั้นครับเราเป็นคนเหมือนกัน
หนูเป็นคนส่งโลให้เขามานับ
ดูเขาร้องไห้ดิ
แล้ววิลลี่มารับถูกไหมครับ
เขามารับเขานึกว่าหนูรอดแล้วเพราะว่าหนูหลงมาได้
โอเคแล้วเราติดต่อวิลลี่ยังไงครับ
ตอนนั้นหนูยังไม่มีหน้าค่าหัว
ครับแล้วเราติดต่อวิลลี่ยังไงครับ
ก็ส่งข้อความบอกเขาในมือถือ
มีเบอร์วิลลี่ด้วยเหรอใช่ไหมครับ
มีครับ
ก็คือคุยในข้อความกันถูกไหมครับ
ใช่ครับ
เขาเป็นคนเสนอที่จะมารับหรือว่าหนูเป็นคนเสนอที่จะให้เขามารับ
หนูเป็นคนขอร้องให้เขามาช่วย เขาก็ไม่ได้อยากมา
อันนี้ TC
ครับผม
ได้ยินแล้วใช่ไหมครับว่าเขาพูดอะไรมาบ้าง
ได้ยินใช่ไหมคนตรงนี้เมื่อกี้ ฟังอยู่ใช่ปะ ฟังอยู่ครับ
โอเคครับงั้นไม่มีอะไรแล้วครับเดี๋ยวปล่อยสองคนนี้ไปเลยก็ได้ครับ เรียกเอซมาต่อเลยครับ
เนี่ยอย่างเงี้ย
ลุงโชคดีไปเด้อ ว่าจะไฟตำรวจสักไฟหนึ่งมึงก็ไม่กด
มีเรือด้วยนะพี่แจ็ค
มีเรือด้วยเหรอครับแล้วไปเรือนี่ไปยังไงครับลืมคำถาม
อันนี้ต้องชุบยังไงครับ
ไม่ครับชุบได้เลยครับเดี๋ยวเขาก็บอกอยู่แล้วเขาบอกมาแทบจะหมดอยู่แล้วเหลือนิดเดียวเอง
แก้ไขให้ ใช้มือ
ครับแล้วไปที่เรือยังไงครับ ใครเป็นคนเบิกเรือให้ครับหนูไม่น่าจะมีเรือเนาะ
เป็นผู้ชายชุดดำเบิกให้เขา
ชื่ออะไรครับเขาได้พูดไหม
เขาไม่ได้พูดแต่เขามาช่วย เขาใส่หน้ากากผ้าโพกหัว
ใส่หน้ากากผ้าโพกหัว
เยจุกแน่เลย
มีเรือด้วยเหรอ
ใช่เขาเบิกเรือให้
ถ้าเราไม่ผิดนี่น่าจะเป็นคนเดียวกันที่ช่วยหนูปะ เพราะวิลลี่รับหนูเสร็จ จากตรงแถวนี้ถูกไหมครับแล้วก็ไปร้านเสื้อผ้าใช่ไหมแล้วค่อยทิ้งรถถูกไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคแล้วคนนั้นถ้าเขาไม่รู้จักหนูแล้วเขาจะมาช่วยหนูทำไมอ่ะ
เขาน่าจะเห็นว่าหนูโดน ในแมปครับ
อ๋อ
ไม่รู้ครับ
คือที่มึงเห็นเรือเนี่ยคือยังไงคือในแมปอยู่ทะเลถูกไหม
ใช่พี่ในแมปมันไม่มีทางที่เขาว่ายน้ำแน่นอนอ่ะพี่เพราะจุดมันไปไวอยู่อ่ะ
โอเค
แจ็คกี้9ฮาร์ดครับแจ็คกี้9ฮาร์ดครับ
มีกี่คนครับที่อยู่บนเรือนั้นมีแค่หนูกับ คนที่มาช่วยหรือว่ามีอีกครับ
แล้วก็มีพี่เนวาด้วยหนูขอข้าวเขาเขาก็เลยนำมาส่ง
ชื่ออะไรนะครับเดลวาคือใครนะครับ
พี่เนวาเขา
ไอเลวานดอฟกี้หรือเปล่า
เลวานเหรอครับเลวานไหนครับ
เรียกว่า
ไม่ใช่พี่เนวา
ที่อยู่บาซ่า
พี่สาวหนู
เลวานดอฟสกี้
เอวาเอวาเหรอ
ใช่เขา
อ๋อเอวา
อ๋อ อ่ะ เอวา เอวาไหนเอวาของใครเนี่ยอันนี้เอวาใคร
ร้านกาแฟครับ
เอวางานใครเนี่ย
เอ็นดู
โอ้โห
รู้สึก
ไม่เขาเป็นเพื่อนกันครับ
อ๋อ เหมือนเพลงอ่ะ
โอ้ไม่โอเคครับก็ ไม่น่าจะแต่ว่าคือเขาไม่ได้พูดกับหนูในเรือถูกไหมใช่ไหมครับ
ไม่ได้พูดเพราะ
แต่หนูก็เก่งนะหนูแบบไม่ต้องคุยกับเขาแต่หนูก็ไปเขาได้เรื่อยๆอ่ะหนูก็รู้เรื่องอ่ะ หนูก็ไม่รู้เขาจะฆ่าหนูหรือเปล่าถูกไหมแล้วหนูจะไปไว้ใจเขาได้ไงอ่ะ
ก็เขาไม่ได้ฆ่าหนูเขาขับเรืออย่างเดียว
แล้วสื่อสารกันยังไงล่ะครับ
หนูไม่ได้คุย แต่ว่าเรือมันติดมันก็เลย มีคนมานั่งข้างหัว หนูว่าไม่ใช่พี่วิลลี่เพราะว่า
แปลกๆนะครับยังไม่ได้พูดเลยครับ
บอล
บอล
หนูจะบอกว่าพี่วิลลี่เขาก็ไม่ได้อยากช่วยหนูจริงๆเขาปฏิเสธหนูหลายครั้งแล้ว แต่ว่าหนูเป็นคนขอร้องให้เขาช่วยนี่
งั้นขอดูแชทในข้อความหน่อยครับ ได้ไหมเอ่ย ถ้าเราบริสุทธิ์เราน่าจะให้ดูได้นะครับ ถูกไหม
หนูไม่ได้คุยกับเขาในแชทหนูพูดกับเขาตรงลูกกง
ฮะเมื่อกี้หนูเป็นคนพูดนะครับว่าหนูมีเบอร์เขาแล้วหนูก็คุยเขาส่ง GPS ให้เขามารับอ่ะ
ว่ามีเบอร์แต่ว่าเรื่องที่หนูขอร้องเขาอะ หนูคุยกับเขาไม่ได้พิมพ์
งั้นไม่เป็นไรครับขอดูหลักฐานในแชทหน่อยครับ ว่าเราคุยอะไรกันบ้างแค่นั้นเองอยากรู้แค่ว่าคุยอะไรกันบ้างแค่นั้นเองครับไม่มีอะไรเลย
คุยมาแจ็คกี้เขาเสียงหวานปะ เขาเสียงหวานขึ้นเยอะเลย
พี่จะดูแชทช่วงไหนคะ
เอาทุกช่วงที่เป็นข้อความวิลลี่เลยครับ เอาตั้งแต่เริ่มเลยดีกว่าเราได้เข้าใจกัน ตรงกัน จะได้ไม่ขาดตอน
ไม่ใครคะ
ส่งให้ผมก็ได้ครับส่งให้ผมก็ได้053161ครับ อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
ใจน้องว่ะ
ก็พี่วิลลี่เขาก็ยังบอกหนูเลยว่าที่หนูวิ่งออกมามันไม่ดี
ขอตั้งแต่ต้นครับที่เราคุยกันเมื่อกี้ขอตั้งแต่ข้อความแรกที่ทักหากันเลย
เบียร์ให้อ่ะเบียร์ให้อ่ะ
ให้ถูกหมดเลยเหรอคะ
ใช่ครับผมขอดูหมดเลยครับเพราะว่าจะได้คุณสองคนจะได้เคลียร์ไง
แบบไปแบบรู้อะไร
มีคนจะรับผิดแทนนะพี่
ใครอ่ะ
เป็นคนขับเรือเขากำลังจะมา แต่ว่าคนเนี้ยคนที่เขากำลังจะมาเนี่ยเขารู้ ว่าใครเป็นคนขับเรือ
หนึ่งนะ เดี๋ยววิ่งออกมาไม่เป็นไรใช่ไหมไม่เป็นไรตมได้ไหมตามเดียวตามกับประเทศอ้าว แล้วอยู่ดีทำไมเราส่ง GPS ให้เขาอ่ะ
ก็ตอนที่เขามานักหนูตอนที่หนูวิ่งออกมา
เอาแล้วอยู่ดีเราทำไมเราถึงส่งไปให้เลยครับคือไม่ได้คิดอะไรเลยตอนนั้น
มันได้คือ
หมดยังครับอันนี้หมดหรือยัง น่าจะมีต่อนะเพราะข้อความข้างล่างมีต่ออยู่นะ
9 เดือนแล้วค้าบก
คำนี้กับคำนี้มันไม่เชื่อมกันนะเว้ยรู้สึก ว่าคำนี้กับคำนี้ไม่เชื่อมกันนะ โอเคครับก็ อันนี้จงใจที่จะทำให้มันส่งไม่ต่อข้อความถูกไหมครับ ที่ผมอ่านเนี่ยผมว่าข้อความที่ส่งมาเนี่ยเหมือนตัดเลยนะ เหมือนตัดประโยคไปหลายประโยคเลยนะครับดูที่ผมดูจากข้อความที่มันไม่ต่อกันเนี่ย นี่อยากรอดจริงไหมครับนี่
หนูไม่ได้ตามครับ ที่จะดูดึกแมว
ก็
แต่ว่าหนูเป็นคนขอร้องเขาเอง
งั้น ตั้งแต่ที่รูปรถเนี่ยครับผมขอข้อความให้เห็นข้อความเดิมครึ่งหนึ่งแล้วตัดที่ล่าสุดมา ข้อความที่เห็นรูปรถอะที่เราถ่ายรูปรถอะครับแล้วก็ตัดจากหลังจากนั้นเอาหมดเลยครับเอาหมดเลยเอายันปัจจุบันตอนนี้เลยเพราะเราไม่ได้ติดต่อวิลลี่แล้วเนาะ ตัดส่งมาเลย
ไม่ได้ติดต่อครับ
โอเคครับส่งมาเลย ครับส่งจากคำว่าได้แหละ ต่อไปก็คือคำว่าได้แหละแล้วก็ลงมาเรื่อยๆครับ อ่าต่อเลยครับต่อได้เลยส่งมาต่อได้เลยหลังจากคำว่าเฟย์ครับต่อได้เลย
หมดแล้วครับ
อืมใช่ครับ
ใช่ครับ
พี่วิลลี่เฟย์ชิปหาอันนี้คือ47นาทีแล้วต้องมีต่อข้างล่างสิครับถ้างั้นอะ
หนูยังไม่ได้พิมพ์ใดต่อเขาก็พวกพี่
งั้น โอเค เลื่อนลงมาหน่อยครับเพราะข้อความมันมีต่ออยู่อันนี้ผมดูออก
17เดฟ
อย่าเข้าข้างกันเลยครับมันจะสุดอยู่แล้วอะ ให้มันจบไปดีกว่า นี่ TC เรียกเอซให้หรือยังครับ
Cover เรียกเอแซไปหน่อย
โอเคงั้นเดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวหนูพิมพ์ว่า พี่แจ็ค เป็นข้อความสุดท้ายแล้วเดี๋ยวหนูแคปหน้าจอนั้นมาเลย จะได้ไม่ต้องแคปเยอะ เห็นหนูทำนานละเดี๋ยวพิมพ์ว่า TC ก็ได้ครับพิมพ์ว่า TC ก็ได้ จะได้รู้ว่าสิ้นสุดข้อความตรงนั้นละ
นั้นหนูส่งผิด หนูทำไม่ค่อยเป็น
โอเคครับ TC เรียบร้อยครับอันนี้นี่ปล่อยตัวเขาได้เลยครับสองคนนี้เอาเลย แล้วเรียกวิลลี่มาเลยครับ
ได้เลยครับสองคนไปได้เลยครับ
ไม่ต้องเอาค่าหัวออกนะครับ
ถ้ามีคนเอามาส่งแล้วมีการจ่ายเงินไปทีซีต้องเอาออกนะ
ได้ครับได้ ถ้าใครมาส่งแล้วเราเรียกเงินเนี่ยถ้าเรียกเงินแล้วเดี๋ยวบอกผมเลยผมจะกระทืบมัน
โอ้ไม่เอาละ
ขอโทษนะคะ
ว่าจะเอา
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร เจอแล้วเจอเลยขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับพี่ชาย
กูเกือบแล้วกูว่าจะไปเอาเงินซะหน่อยเมื่อกี้ เราขัดสนเลยช่วงนี้
เรียกเอซมาเลยก็ได้ครับเพราะผมรู้แล้วว่าใครเป็นคนพาเขาหนีขึ้นเรือ ก็คือวิลลี่นั่นเองครับ
ไอ้บัสกระโดดหน่อย บัสกระโดดหน่อยตัวมันวาร์ป
พี่โอมานี่พี่โอ